โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลย นี่ที่บ้านของพวกเธอคงไม่ค่อยมีอาหารแบบนี้ละมั้ง ตามสบายนะ
ถึงไม่พูดก็ไม่เกรงใจแล้วล่ะค่ะมาถึงขนาดนี้แล้วงั้นเอาเลยละกันนะคะ อุ๊ยพี่ดา ไร
เบาได้เบาพี่
ขนาดนี้ละเอาเลยละกันนะ
หนูดอลลี่จ๊ะ นี่จ้ะ ลองชิมเป็ดพะโล้กันนะ ป้านวลเนี่ยทำอร่อยมาก
ขอบคุณนะคะ
นี่พวกเธอสามคนเป็นลูกพี่ลูกน้องกันสินะ ไม่น่าล่ะหน้าตาถึงไม่ค่อยเหมือนกันเลย
เออ พี่ดาเป็นลูกติดแม่ฉันเป็นลูกติดพ่อส่วนเจนนี่ก็เป็นลูกพ่อกับแม่จ้ะ
ดอลลี่กับเจนนี่มีพ่อคนเดียวกันสินะ
ค่ะ
อืม แล้วพ่อของเธอเป็นฝรั่งใช่ไหม แล้วทำไมหน้าตาเธอถึงไม่ออกลูกครึ่งเหมือนน้องเธอเลยล่ะ
แม่ของนางดอลลี่มันมีชู้ค่ะแล้วก็เอามันอะมาทิ้งไว้ให้พ่อมันเลี้ยง
อย่ามาพูดแบบนี้นะพี่ดา
ทำไม จะให้ฉันโกหกเหรอว่าแกเป็นลูกครึ่งอะดูหนังหน้าแกกับเจนนี่สิว่ามันเหมือนกันไหมฮะ ทุกคนในชุมชนน่ะเขาก็รู้กันหมดแหละค่ะว่านางดอลลี่อ่ะมันเป็นลูกชู้เหลือแต่มันก็นี่แหละค่ะที่ไม่ยอมรับความจริงแต่ฉันก็เข้าใจแกนะใครมันจะไปอยากยอมรับอะคะว่าแม่ตัวเองไปทำสารเลวอะไรไว้อะเนาะแล้วนี่ยังมีหน้าจะไปตามหาแม่ด้วยนะคะ
พอได้แล้ว ฉันไม่อยากฟัง ชาติกำเนิดเนี่ย ไม่มีใครเลือกได้หรอกนะ คนเราจะดีจะชั่ว ไม่ได้อยู่ที่ว่าพ่อเป็นใครแม่เป็นใคร แต่อยู่ที่ว่า ถูกอบรมมาแบบไหน